เอาวิวสวยงามในหมู่บ้านค่ะ มาให้เพื่อนๆชม ได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ วิวต้นไม้ใบหญ้าให้ดูสวนต้นไม้สวยค่ะ เขาตัดต้นไม้สวยงาม เราก็เอาร่มรื่นดีค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใบหญ้าสะอาดสะอ้าน งามตาดีเนาะค่ะเนาะนี่ไม่รู้ต้นอะไรค่ะ ลูกเยอะแยะเลยลูกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่เลยค่ะ ไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ก็เป็นสวน สวนเล็กๆนะสวนเล็กๆให้เราได้ในหมู่บ้านจะเป็นสัดเป็นส่วน เป็นให้เราชมกันค่ะ มาให้เราชมกันนะคะเพื่อนๆจากตามนี้เลยค่ะ หากระจอกกระแจกหาตามนี้แหละค่ะ มาฝากเพื่อนๆเนาะชมในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเราก็พนักงานเขาตัดไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆในหมู่บ้านจะเป็นสัดเป็นส่วน เป็นให้เราชมกันค่ะ มาให้เราชมกันนะคะเพื่อนๆจ๋าไปเรื่อยเปื่อยดูสวนพงสวนผักค่ะ มีค่ะในหมู่บ้านนะคะ ดูสวยงามงามตาค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะนี่ยายหนึ่งก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกล เดินเวียนไปเวียนมาอยู่มาฝากเนาะ เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆจ้าเอาวิวมาให้ชมค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาวิวมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ชมต้นไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่เลยค่ะ ไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆในหมู่บ้านจะเป็นสัดเป็นส่วน เป็นให้เราชมกันค่ะ มาให้เราชมกันนะคะเพื่อนๆจ๋าร่มรื่นดีค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใบหญ้าสะอาดสะอ้าน งามตาดีเนาะค่ะเนาะนี่ไม่รู้ต้นอะไรค่ะ ลูกเยอะแยะเลยลูกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกใหญ่มาก แต่เขาปลูกไว้สวยงามค่ะเขาปลูกไว้สวยงามกินไม่ได้ค่ะ เราก็เดินมานั่นดูนี่ดูไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ดูนั่นดูนี่ดูไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่เลยค่ะ ไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆร่มรื่น ตามบ้าน นะคะ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอาหมู่บ้านมาให้ชมเนาะหมู่บ้าน ก็ ในหมู่บ้านจะเป็นสัดเป็นส่วน เป็นให้เราชมกันค่ะ มาให้เราชมกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามาฝากเนาะ เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆจ้าเอาวิวมาให้ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาวิวมาให้เพื่อนๆชมค่ะชมต้นมาฝากเนาะ เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆจ้าเอาวิวมาให้ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาวิวมาให้เพื่อนๆชมค่ะชมต้น เอาวิวสวยงามในหมู่บ้านค่ะ มาให้เพื่อนๆชม ได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ วิวต้นไม้ใบหญ้าให้ดูสวย เอาวิวสวยงามในหมู่บ้านค่ะ มาให้เพื่อนๆชม ได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ วิวต้นไม้ใบหญ้าให้ดูสวยรื่น ตามบ้าน นะคะก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอาหมู่บ้านมาให้ชมเนาะหมู่บ้าน ก็ไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่เลยค่ะไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆชมกันแต่ก็น่ารักบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีในหมู่บ้านบรรยากาศดี เอาความร่มรื่นมาฝากเนาะค่ะเนาะความในหมู่บ้านนี่แหละค่ะก็เป็นสวน เล็กๆนะสวนเล็กๆให้เราได้ไปเรื่อยเปื่อยดูสวนพงสวนผักค่ะ มีค่ะในหมู่บ้านนะคะ โอวิวสวยงามในหมู่บ้านค่ะ มาให้เพื่อนๆชม ได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ วิวต้นไม้ใบหญ้าให้ดูสวย วิวภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เอาวิวภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเป็นทิวเป็นสักเป็นสวนเนาะค่ะเนาะ วิวที่ในหมู่บ้านจะเป็นสักเป็นส่วน เป็นให้เราชมกันค่ะ มาให้เราชมกันนะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ตามบ้าน นะคะก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอาหมู่บ้านมาให้ชมเนาะหมู่บ้าน ก็หาลูกใหญ่มากแต่ก็ปลูกไว้สวยงามค่ะก็ปลูกไว้สวยงามกินไม่ได้ค่ะเราก็เดินมานั่นดูนี่ดูไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ดูนั่นดูนี่ดู คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ชมกันแต่ก็น่ารักบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีในหมู่บ้านบรรยากาศดี เอาความร่มรื่นมาฝากเนาะค่ะเนาะความร่มรื่น ตามบ้าน นะคะก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอาหมู่บ้านมาให้ชมเนาะหมู่บ้าน ก็ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะก็เป็นสวน เล็กๆนะสวนเล็กๆให้เราได้ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะก็เป็นสวน เล็กๆนะสวนเล็กๆให้เราได้ค่ะลูกใหญ่มากแต่ก็ปลูกไว้สวยงามค่ะก็ปลูกไว้สวยงามกินไม่ได้ค่ะเราก็เดินมานั่นดูนี่ดูไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ดูนั่นดูนี่ดู คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ไปเรื่อยเปื่อยดูสวนพงสวนผักค่ะ มีค่ะในหมู่บ้านนะคะ วันนี้ยังไม่ไปไหนนะ วันนี้ยายหนึ่งก็ยังเดินวนเวียนอยู่ ในสวนในหมู่บ้านเพื่อนๆค่ะ ดูเอาความร่มรื่นค่ะลูกใหญ่มาก แต่ก็ปลูกไว้สวยงามค่ะ ก็ปลูกไว้สวยงามกินไม่ได้ค่ะ เราก็เดินมานั่นดูนี่ดูไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ดูนั่นดูนี่ดู ดูสวยงามงามตาค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ นี่ยายหนึ่งก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกล เดินเวียนไปเวียนมาอยู่มาฝากเนาะ เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆจ้า เอาวิวมาให้ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาวิวมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ชมต้น วิวภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เอาวิวภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเป็นทิวเป็นสักเป็นสวนเนาะค่ะเนาะ วิวที่ไม้เนาะเขาตัดแต่งสวยงามค่ะ วิวในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดินในสวนในหมู่บ้านนี่เลยค่ะ ไม่เดินไกล ไม่เดินไกลเดินรอบๆ ดูสวยงามงามตาค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะนี่ยายหนึ่งก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกล เดินเวียนไปเวียนมาอยู่ชมกัน แต่ก็น่ารักบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีในหมู่บ้านบรรยากาศดี เอาความร่มรื่นมาฝากเนาะค่ะเนาะความ วันนี้ยังไม่ไปไหนนะ วันนี้ยายหนึ่งก็ยังเดินวนเวียนอยู่ ในสวนในหมู่บ้านเพื่อนๆค่ะ ดูเอาความร่มรื่นในหมู่บ้านจะเป็นสัดเป็นส่วน เป็นให้เราชมกันค่ะ มาให้เราชมกันนะคะเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ลูกใหญ่มาก แต่ก็ปลูกไว้สวยงามค่ะ ก็ปลูกไว้สวยงามกินไม่ได้ค่ะ เราก็เดินมานั่นดูนี่ดูไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ดูนั่นดูนี่ดูมาฝากเนาะ เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆจ้า เอาวิวมาให้ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาวิวมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ชมต้น วันนี้ยังไม่ไปไหนนะ วันนี้ยายหนึ่งก็ยังเดินวนเวียนอยู่ ในสวนในหมู่บ้านเพื่อนๆค่ะ ดูเอาความร่มรื่นชมกัน แต่ก็น่ารักบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีในหมู่บ้านบรรยากาศดี เอาความร่มรื่นมาฝากเนาะค่ะเนาะความชมกัน แต่ก็น่ารักบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีในหมู่บ้านบรรยากาศดี เอาความร่มรื่นมาฝากเนาะค่ะเนาะความมาฝากเนาะ เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆจ้า เอาวิวมาให้ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาวิวมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ชมต้นตามนี้เลยค่ะ หากระจอกกระแจกหาตามนี้แหละค่ะ มาฝากเพื่อนๆเนาะชมในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเราก็พนักงานก็ตัด คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ตามนี้เลยค่ะ หากระจอกกระแจกหาตามนี้แหละค่ะ มาฝากเพื่อนๆเนาะชมในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเราก็พนักงานก็ตัด คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า วิวภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เอาวิวภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเป็นทิวเป็นสักเป็นสวนเนาะค่ะเนาะ วิวที่ชมกัน